ถอดน็อต8โต้ครับเบอร์10เด้อ ของ L50 นี่สิเป็นเบอร์10เป็นหยังคือต้องเปลี่ยนออกวันตี เวลาติดหนืดดินเหนียวมันหนักครับมันหนักรถ แต่ผมเคยเปลี่ยนคันอีกคันหนึ่งผมแล้วล่ะ คันนั้นพอลองเปลี่ยนนี่ สำได้เครื่องใหม่เลย แห้งต่างกันหลายอยู่ โดยใส่ตัวที่เบอร์10ถ้าบ่มีตัวที่ผู้ใดสิใส่แหวนก็ได้ครับ สปริงกาวนา ตอนนี้ สำหรับรถ50เอา เพิ่นจะเป็นรถล่อรอบจักหน่อยครับ รถผมได้ประมาณ690กว่า700นี่แหละ แต่ถ้าไถหน้าแห้งมันก็พอไถอยู่ครับมันก็บ่เหนือปานใดดอก แต่ถ้ามาลงหน้าเปียกๆหน้าอันนี้นี่ กำลัง บ่ค่อยสู้ปานใดมันเฮ็ดให้เราเหยียบรถแห้งแหม สปริงกะผู้ใดมัก ค่ายใดผู้ใดมักสร้างใดก็ นำมาใส่รถครับ ส่วนหลายมันบ่ค่อยมีผลหยังกับรถดอก <coughs> ส่วนมากจะบ่ค่อยมีหยังบ่ค่อยมีผลหยังกับรถดอกครับ ตากล้องถ่ายเข้ามาใกล้ๆเวลาเปิดออกแล้วพี่น้องเพิ่นสิได้เห็น
เป็นว่าไปน้องเด้อ
ใกล้เกินบ่ตากล้อง เปิดออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นหน้าตาจั่งซี้ครับ สปริงก็ทำงานอยู่ข้างในนี่ เป็นหน้าตาของสปริงเราเห็นแล้ว แต่ถ้าให้ดีพี่น้องเพื่อความชัวร์พี่น้องต้องหาเชือกน้อยๆเลยครับมามัดไว้ก่อน เป็นหยังผมคือให้มัดไว้ก่อน ย้านเวลาเราพลาดเนาะ ย้านมันตกลงไปในเครื่อง ถ้ามันตกลงไปในเครื่องแล้วก็เป็นงานใหญ่เลยล่ะ แต่ว่าบางช่างเพิ่นมืออาชีพเพิ่นอันนี้แล้วเพิ่นก็บ่อันนี้ครับ บ่มัดก็บ่เป็นหยัง แต่ผมให้มันปลอดภัยไว้ก่อน ถ้ามันหล่นลงไปในเครื่องนั่น ก็ปัญหาใหญ่ ผมจะมัด หาเชือกหาหยังก็ได้ เวลาใส่ก็คือกันครับ เอาเชือกเอาอันนี้ มัดไว้นำ ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจ คอมเมนต์มาถาม แล้วก็เดี๋ยวสิอัดคลิปส่งให้แบบชัดๆครับ มันจั่ง เดี๋ยวผมจะถอดให้เบิ่ง วิธีการถอดมันบ่ยากดอกครับ ผมเคยใส่คันหนึ่งผมไปแล้ว ผมก็ว่ามันพอใช้อยู่ ผมว่ามันประหยัดน้ำมันกว่าเก่าครับ เราบ่ได้เร่งรอบสูงแหม ผมก็จะเฮ็ดบ่วงแบบนี้ล่ะ คล้องสปริงไว้นำจั่งซี้นะ สำหรับผู้ใดที่เพิ่นมืออาชีพเพิ่นอันนี้เพิ่นก็บ่คล้องก็ได้ เฮ็ดเหล็กเกาะแบบนี้ไว้นำเด้อครับเด้อ มันเพื่อมันง่ายกับเรา มันก็ถอดยากแหน่จักหน่อย เนี่ย ผมดึงออกมาแล้วผมก็สิสอดเชือก สอดเชือกได้เนี่ยปลอดภัยที่สุดครับ บางเทื่อมันลอยลงไปในอันนี้เราก็บ่รู้เด้ อุบัติเหตุเนาะ มันถอดน็อตบ่หลายดอกครับ มันสิมาอันนี้ตรงเราใส่สปริงนี่แหละ มันสิช้าแหน่ แต่ปกติถ้าบ่อันนี้มันบ่พอ10นาทีดอก ผมสอดเชือกก่อน สอดเชือกได้แล้วครับ สปริงมันแข็ง ออกง่ายแหน่จักหน่อย นี่แล้วผมก็สิมัดตัวน้อยไว้ครับ ตัวน้อยแกะออกได้แล้ว กันเราพลาด อุบัติเหตุเนาะ ไผสิไปคาดการณ์ได้ อันน้อยผมแกะออกเรียบร้อยแล้วครับ เหลือตัวใหญ่ สปริงจะมีสองโตเด้อ แกะออกเรียบร้อยแล้วครับ มันก็จะดึงออกทางนั้นเด้อ ดึงออกฝั่งนี้ ปึ๊บ ออกมามันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ เนี่ย ถ้ามันเฮาสิผูกเชือกไว้แม่นบ่ มันก็จะปลอดภัยเฮา เนี่ย บ่มีหยังครับ มีแค่นี้ พอเฮาประกอบเข้าแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ เฮาก็คล้องเชือกไว้คือเก่าเด้อพี่น้อง ปึ๊บ แล้วเฮาก็จะประกอบเข้า มันสิอยู่ลักษณะนี้ เฮาก็ประกอบเข้าคือเก่า ประกอบเข้า เฮาแหย่เชือกเข้าไปก่อนครับ เฮาจะแหย่เชือกเข้าไปก่อน เพราะมือเฮาจกได้นี่แหละ นี่ เฮาดึงเชือกไว้ ใส่เข้าไปแบบนี้ ให้รูน็อตมันตรง ปึ๊บ นี่เลยครับ ก็ใส่ตะขออันที่เฮาเฮ็ดไว้แล้วครับ ปล่อยดึงมันออกมา มันต้องอย่าวู่วามเด้อครับเด้อ ก็ตาม สปริงมันค่อนข้างที่จะแข็งครับ สปริงมันแข็งครับ มันก็เลยใส่ยากครับ อ่ะ พอเราเข้าเรียบร้อย มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ เหมือนเดิม คือเก่าพี่น้อง มันก็สิเกาะอันนี้ ใส่คีมปากแบนก็ได้ อันนี้ผมบ่มีคีม ผมก็เลยใส่เชือกดึง แล้วก็อันนี้ เทคนิคก็คลายตัวนี้ออกเด้อครับเด้อ คลายตัวนี้ออกนำซอยมันจั่งสิ อันนี้เฮาใส่แล้วเฮาก็ขันเข้าคืน สปริงมันก็สิดันกลับไปคือเก่า แต่ถ้าให้ผมแนะนำ ผมแนะนำว่า ให้ผูกเชือกอะ เวลาใส่ครับ มา โอเคแล้วพี่น้อง ส่ำเก่าแล้วครับ ส่ำเก่าที่น็อตอันนี้เพิ่นไว้ละ จั่งใดเฮาก็จั่งค่อยตั้งเอา อันนี้มันตั้งได้ครับ เฮาก็ประกอบเข้า เฮาก็ใส่น็อตคือเก่าหั่นละ ฝานี่เหมือนเดิม แน่ สิเติมน้ำมันแบบใด เติมน้ำมันเครื่องแบบใดนี่ ใส่จั่งซี้ เคยมีบ่ครับนี่ ใส่แบบนี้ <laughs> เฮ็ดดี จางบักจาง ใส่แบบนี้เด้อครับเด้อ อย่าใส่งุ้มลงคือว่าหั้นเด้อ เติมน้ำมันเครื่องบ่ได้เด้ เวลาโทรหาช่างศูนย์อีกละ รถผมเติมน้ำมันเครื่องไม่ได้ มันสิเติมได้บ่ เจ้าความอันนั้นลงเนาะ <laughs> ช่างเฮ็ดไป เดี๋ยว อ่ะ หลังจากใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง น่าเห็นปะ ถ้าเขาใส่สปริงแล้วเพิ่นก็สิเร่งเองจังซี่นะครับ เขาก็มา ใช่ปรับตั้งออก เขาก็สิตั้งเอาครับอยากได้เบ้าอยากได้เดินเบ้าเดินอันนี้ รถถ้าให้พอดีเขาจะเดินอยู่ประมาณ 1,000 รอบพอดีครับ ต่ำกว่านั้นก็ นายเร่งเบิ้ง สิเร่งเบิ้งครับตอน ทะลุ 3,000 ครับ โอ้ดับเป็นยังล่ะ ตาอาชีตั้งเครื่อง อ่ะเรียบร้อยแล้วครับเป็นซ้ำนั่นละ ไว้พอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห 3,000 กว่า